อ่าโอเคนะครับนักเรียน นะวันนี้ก็วันที่ สิบ กันยาแล้วนะนะครับ เดี๋ยว เรามาสรุปความรู้นะครับ ในบทในส่วนบทที่ หก ก็คือพหุนามของเรา นักเรียนบทนี้นะครับครูแมนนะนะครับครูแมนได้ สอนนะครับ ได้สอนหรือว่าได้เราได้เรียนรู้วิธีการคิด ไปใน คณิตเพิ่มเติมมากแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ ครูมาทบทวนนะครับ ในส่วนที่เป็นพื้นฐานให้สักนิดนึงนะครับ เราจะได้ จะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนของพหุนาม นะครับ เดี๋ยวเราเรียนกันแบบสรุปเลยแล้วก็เจาะลึกนะครับ ไม่ได้เจาะลึกอ่าลงพื้นฐานเราทบทวนพวกเราในตัว นั่นเลยครับ ก่อนที่เราจะขึ้นพหุนาม คำว่าพหุเนี่ย เออพหุมันก็มีความหมายตรงตัวนะ พหุนามเอกนามอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เอกนามแสดงว่ามีแค่หนึ่งสิ่ง ส่วนพหุมันจะมี สองสิ่งขึ้นไปใช่ไหม หรือว่ามีมากกว่าหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูทบทบทวนคำว่าเอกนามนิดนึง นักเรียนเอกนาม เอกนามมันคืออะไร มันมีหน้าตาเป็นไง นะครับ เอกนามนะครับ มาดูตรงนี้ตัวเลขเรา สาม เอ็กซ์ กำลังสอง นักเรียน สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ มันคือเอกนาม เออ และเอกนามมีอะไรบ้าง นักเรียนจำไว้เอกนามจะมีค่าคงที่นะครับ เนี่ย มีค่าคงที่ เห็นไหมมีค่าคงที่ มีตัวแปรนะครับ เอกนาม แล้วก็จะมี เลขชี้กำลังหรือว่าเลขเลขยกกำลังเนี่ย นักเรียนเลขยกกำลังต้องเป็นศูนย์ ศูนย์เป็นต้นไปนะ เลขยกกำลังจะเป็นได้ศูนย์แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยไป จำไว้ว่าเลขยกกำลังห้ามติดลบแค่นั้นแหละ แล้วก็เอกนามเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของผลคูณ ก็คือจะมีค่าคงที่แล้วก็ ตัวแปรที่คูณกันอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูเอกนามเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้ เอกนามก็อย่างเช่น เนี่ย สี่ เอ็กซ์ กำลังห้าเนี่ยเป็นเอกนามแน่นอน x กำลังสองก็เป็นเอกนาม ไอ้ค่าคงที่ตัวนั้นอาจจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ แต่ว่าเลขหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่นิยมเขียนก็ได้ เออ จะเขียนแค่ x กำลังสองพอ แล้วก็เจ็ดนักเรียนเลขทั่วๆไปนะครับ เป็นเอกนามหมด เออ ลบเจ็ดเป็นเอกนามยังไง นักเรียนครับ ย้อนมาดูตรงนี้นิดนึง ครูบอกแล้วว่าเลขชี้กำลัง เห็นไหม เลขชี้กำลังสามารถเป็นเลขอะไรได้ เป็นเลขศูนย์ได้ใช่ไหม ถ้าเลขชี้กำลังมันเป็นเลขศูนย์นะครับ สมมติไอ้เลขเจ็ดตัวเนี้ย มันจะเป็นลบ เจ็ด x กำลังศูนย์ใช่ไหม อะไรก็แล้วแต่ที่มันยกกำลังศูนย์มันจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เออ ตรงนี้มันมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจ็ดคูณกับหนึ่งเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับเจ็ด อย่างเก่านะครับ โอเค แล้วก็นี้เหมือนกันเศษส่วนเศษหนึ่งส่วนสองก็เป็นเอกนามเหมือนกันนะครับ อ่า เอกนาม ทีนี้เราไปดูในส่วนของพหุนามบ้าง อ่านักเรียนถ้าครูถามว่าเอกนามมันคืออะไรลองตอบได้นะ นักเรียนเอกนามมันอยู่รูปย้ำอีกครั้งหนึ่งอยู่รูปผลคูณโดยที่จะมีค่าคงที่แล้วก็ตัวแปรคูณกัน แต่ตัวแปรเนี่ยสามารถ มีเลขชี้กำลังหรือว่าเลขยกกำลังตั้งแต่ศูนย์ต้นไปศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าเนี่ยแต่ห้ามติดลบนะครับจำไว้ แค่นี้ ส่วนพหุนามนะครับเรามาดูพหุนาม พหุนามมันคืออะไรนี่วันนี้ในเรื่องที่เราต้องเรียนเราเรียนพหุนาม พหุนามก็อย่างเช่นมี สาม เอ็กซ์ นะครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง ห้า เอ็กซ์ บวกลบ แปด วาย อันนี้เป็นพหุนามหมดเลย หก เอ็กซ์ บวกลบ สาม เอ็กซ์ บวกสี่นะครับ เป็นพหุนาม ทีนี้ ถามว่าพหุนามมันคืออะไรครูนี่อยู่ตรงนี้ที่เราจำไว้ พหุนามมันคือ จะมีเอกนามมากกว่าหนึ่งตัวเป็นต้นไป นะครับ อ่า พหุนามจะมีเอกนามมากกว่าหนึ่งตัวเป็นต้นไปนะครับโอเคนะ ก็คือเนี่ย สาม เอ็กซ์ นะครับมาดูตรงนี้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองอันนี้ก็คือเอกนามหนึ่งตัวบวกกับหนึ่ง หนึ่งมันก็เป็นเอกนาม เออพอมีเอกนามมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปปุ๊บมันจะกลายเป็นพหุนามนะครับเออมันจะปิ้งกลายเป็นพหุนาม อันนี้ก็จะมีอันนี้ก็มีสองตัวนะ ห้า เอ็กซ์ กับ ลบ แปด วาย ส่วนนี้ มี หก เอ็กซ์ กำลังสอง สาม เอ็กซ์ แล้วก็สี่นะครับเนี่ยมีสามตัว ก็จะกลายเป็นพหุนาม โอเคแต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามา ดูความแตกต่างของการบวกและการลบเอกนามกับพหุนามกัน โอเคนักเรียนดูชัดๆนะครับดูชัดเจน การบวกและการลบเอกนาม โจทย์ของเอกนามมันจะเป็นยังไงนี่นักเรียนดู นะครับโจทย์ที่เป็นเอกนาม มันจะมีอะไรที่เหมือนกัน มีค่าคงที่ใช่ไหมมีค่าคงที่และดีกรีที่เหมือนกันนะครับสำหรับการบวกเอกนามและพหุนาม สิ่งที่เหมือนกันคือมีตัวแปรนะครับนี่จะมีตัวแปร แล้วก็มีเลขชี้กำลังที่เป็นดีกรีเดียวกันดีกรีก็คือเลขชี้กำลังนั่นเอง มีตัวแปรเหมือนกันอ่าโอเคอย่างนี้แล้วกัน เนี่ย ทั้งหมดนี้มันเป็นเอกนามหมดเลยนะครับไม่ใช่พหุนาม โอเคนะเนี่ยนักเรียนบางคนเห็นอ้าวครูนี่มันโจทย์พหุนามนักเรียนไม่ใช่พหุนามนะครับ นี่มันเป็นเอกนามที่หน้าตาเหมือนกัน อ่าโอเคอันนี้มันคือเอกนามหน้าตาเหมือนกันเขียนอย่างนี้ก็ได้ อันนี้มันคือเอกนาม หน้าตาเหมือนกัน หน้าตาคล้ายกันแล้วกัน คนบอกจะเหมือนยังไงครูนี่มัน เก้า x นี่ไม่ สี่ x อ่ามันคือเอกนามที่หน้าตาคล้ายกัน ถ้าเอกนามหน้าตาคล้ายกันเนี่ยมันสามารถนำมาบวกมาลบกันได้นะครับโอเค อันนี้ครูข้ามข้อหนึ่งไปนี่อยู่นี่ข้อหนึ่งอยู่นี่ เห็นปะ มีเนี่ยเห็นไหม y กำลังสาม y กำลังสามมี y กำลังสามหมดเลยนะครับมันคือเอกนามที่คล้ายกัน ไม่ใช่พหุนามนะครับ เอกนามคล้ายกัน บางคนอ่านเนี่ยมันดูหน้าตาพหุนามนักเรียนพหุนามมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นปะ หก x กำลังสอง สาม x สี่เนี่ยเหมือนกันหมดไหมอันนี้มันข้างหลังมันเป็น x กำลังสองอันนี้เป็น x เดียว สี่นี่มันคือ x กำลังศูนย์นั่นเองใช่ปะ มันไม่เหมือนกันนะครับโอเคมันจึงเป็นพหุนาม อ่ะลบก่อนโอเค ทีนี้วิธีการบวกหรือว่าการลบเอกนามที่คล้ายกันนะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับ มาดูวิธีคิด อ่ะวิธีคิดนะครับทุกครั้งที่เราเขียนเราเขียนโจทย์ก่อน สอง y กำลังสาม บวก สาม y เท่ากับสาม บวก ลบ สี่ y นั่นเลยครับสำหรับการ บวกหรือว่าการลบเอกนามเนี่ย เราดูที่หน้าตามันเหมือนกันยังเนี่ย มันเป็นเอกนามที่คล้ายกันแล้วนะครับเราสามารถ ดึงตัวเลขนะครับเข้าที่มาบวกกันได้เลย ก็ได้เท่ากับ ตัวแรกเป็นอะไรเอ่ย ลบสองบวกสามแล้วก็บวกกับ ลบสี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังมันเหมือนกันมันก็คือ y กำลัง สามนั่นเองหรือว่าใครจะคิดในใจก็ได้อ่ะลบสองบวกสามบวกลบสี่ได้เลยนะครับไม่ต้องมาเขียนเป็นคูณก็ได้นะ ตรงนี้ที่เขียนไว้เพื่อ อ่าเราจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับก็ลบสองบวกสาม เนี่ยตรงนี้นะคือสิ่งที่เราผิดพลาดใช่ไหมได้เรียนลบสองบวกสามลบสองเราเป็นหนี้ เรามีหนี้สองบาทมีเงินสามบาทตรงนี้เหลือ ฟึบตรงนี้เหลือหนึ่ง หนึ่งบวกลบสี่หมายความว่าไง ลบสี่คือเราเป็นหนี้ เรามีหนี้สี่บาทมีตังค์แค่บาทเดียวเพราะฉะนั้นหนึ่งบวกลบสี่ เรามีตังค์แค่บาทเดียวไปใช้หนี้ปุ๊บก็จะเหลือสามบาท ก็ติดลบอยู่เป็นหนี้อยู่สามบาทก็ได้ลบ สาม y กำลังสามเรียบร้อยแล้วเราก็ตอบนะครับแค่นี้ ลบ สาม y กำลังสาม อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การบวกเอกนามหรือว่าการลบเอกนามเนี่ย เราดูแค่ว่ามันเหมือนกันยังมันเป็นเอกนามที่คล้ายกันยัง ถ้ามันคล้ายกันแล้วมันเหมือนกันแล้วเราสามารถนำมา นำมาบวกมาลบกันได้เลยนะครับ เออ เห็นไหม มันมีอะไรเหมือนกันมันมี y กำลังสามเหมือนกันหมดแล้วนะครับเนี่ยมันคือเอกนามที่คล้ายกันเราสามารถนำมาบวกกันได้อันนี้คือเอกนาม แต่พหุนามย้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่พหุนามอยู่นี่เห็นปะ x กำลังสองอันนี้ x อันนี้สี่ตัวเดียวมันคือ x กำลังศูนย์นะครับ มันไม่คล้ายกันหรือว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะครับโอเค อ่ะไปดูต่อ ทีนี้เหมือนกันครับไปดูของการลบ แต่ว่าลบนะครับ เราก็อย่าลืม ลบลบเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นบวกได้นะโอเคนะ วิธีคิดเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ลบ เก้า เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ ลบ ลบ แปด เอ็กซ์ อะไรที่เหมือนกันก็คือมีตัว x เหมือนกันหมดแล้วใช่ไหม นะครับเนี่ยมีตัว x เหมือนกันหมดแล้ว ก็แสดงว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันหรือว่าเหมือนกันก็ได้เอาคล้ายกันดีกว่ามันยังไม่เหมือนนะ เราก็นำค่าคงที่มาคิดเฉยๆตัวหน้าเป็นอะไรลบเก้าลบสี่ลบลบแปดแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังใส่ตัว x ไว้ฟึบ นักเรียนเก้าลบเก้าลบสี่เอาละพวกเราปัญหาแกลบเก้าคือเป็นนี่ นะครับแล้วก็เป็นนี่ ลบสี่ก็เป็นนี่เช่นเดียวกันนะ เนี่ยอันนี้คือนี่ อันนี้นี่ก็ได้ลบสิบสาม เออลบสิบสาม แต่ตรงนี้ลบลบอ่านักเรียนลบลบตรงนี้เราจะการให้กลายเป็นบวกซะ ก็ลบสิบสามบวกแปด เรามีนี่สิบสามบาทมีกับตังแค่แปดบาทอีกแล้วนะครับ เหลืออะไรเอ่ยเราเอาแปดบาทไปใช้หนี้ครับมีหนี้มากกว่าหนี้น้อยเราต้องไปใช้นะครับถึงแม้ว่าเรามีเงินน้อย ก็ไปใช้ปุ๊บก็จะเหลือเท่าไหร่ ลบห้านะ ใช้หนี้เรียบร้อยเหลือเท่ากับลบห้า เราก็ได้เท่ากับ ลบ ห้า เอ็กซ์ นะครับแล้วเราก็ตอบได้เลย นะครับก็เนื้อหานี้เราก็เคยเรียนมาบ้างแล้วในอยู่ที่ คณิตเพิ่มเติมม หนึ่งนะครับแล้วก็ ครูแมนได้สอนไว้บ้างแล้วนะนะครับในส่วนของคณิต เพิ่มเติมม สอง แต่ว่าเนื้อหามันอาจจะ ยากกว่านี้หรือว่าโจทย์มันอาจจะยากกว่านี้นะครับแต่ว่าของครูเราแค่มาสรุปความรู้พื้นฐานความเข้าใจเรา ให้มากขึ้นนั่นเองเพราะว่าเดี๋ยวม สาม เราจะใช้ เยอะมากนะครับสำหรับเรื่องนี้ อ่ะต่อไปไปดูการบวกและการลบพหุนามเออ เจอคำว่าพหุนามแล้วเห็นไหมโจทย์มันจะเป็นไงเนี่ยจงหาผลบวกของ สอง เอ็กซ์ บวกสิบและลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ x บวกหนึ่ง นักเรียนทุกตัวมันจะมีอะไรไม่เหมือนมี อาร์ ดี จี หรือว่ามีค่าที่ตัวแปรไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือพหุนามอ่าในรูปพหุนามแล้วทีนี้ การบวกพหุนามบวกยังไง เออเขาให้หาผลบวกแสดงว่าเราต้องเอาไอ้ก้อนแรกก้อนที่สองมา บวกกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเขียนวิธีคิดนะครับ วิธีคิด ก็ ใส่วงเล็บนะครับในการบวก หก เอ็กซ์ กำลังสองบวกสิบ อ่านั่นเลยเราเราต้องใส่วงเล็บนะแล้วก็บวกกับ ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ x บวกหนึ่ง และในการที่เราจะอ่านำมาบวกกันได้นะครับเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตเขียนใหม่ จะใหญ่ไปนิดนึง โอเคนักเรียนการที่เราเราจะนำพหุนามเนี่ย มาบวกกันได้เราต้องเอาวงเล็บออกก่อน นะครับขั้นนี้ขั้นแรกเอาวงเล็บออก แล้วบางคนครูเอาถามครูว่าครูจะเขียนทำไมเออนักเรียนที่เหตุผลที่ต้องเขียนวงเล็บเพราะว่า เขาให้นำตัวนี้นะครับกับตัวนี้มาบวกกันนะครับเออ ก็คือพหุนามมันมาแยกกันนะครับมันคนละตัวกันเราต้องใส่วงเล็บครอบไว้เพื่อแยกมันซะ แต่ตอนเราจะนำมาบวกนะครับเราต้องถอดวงเล็บ นักเรียนสำหรับการบวกเนี่ย มันไม่ยาก เราสามารถเปิดวงเล็บได้เลย จำไว้นะการบวกนะครับถอดวงเล็บได้เลย เราก็จะได้เท่ากับ อ่าคนแรกใช้ปากกาคนละสีเราจะได้เห็นชัดๆจะได้เท่ากับ หก x กำลังสองบวกสิบ แล้วก็บวก ลบ ห้า x ตรงนี้เขียนใส่วงเล็บนิดนึงนะเดี๋ยวมันสับสนกับเครื่องหมาย แล้วก็ ลบ x นะครับแล้วก็บวกหนึ่งได้เลยนะครับ โอ้ถามเอ้าครูเราจะบวกไง นั่นเลยครับการที่เราจะบวกกันได้ มันต้องบวกแบบไหนหรือว่าลบแบบไหนนี่ ต้องให้มันมีหน้าตาที่ เหมือนกันใช่ไหมถ้าเกิดตัวที่เหมือนกันเนี่ยสามารถนำมาบวกมาลบกันได้นะครับเราก็ไปดูตัวที่ มันเหมือนกันนั่นเอง ก็ตัวไหนเหมือนกันนะนี่ไง ใช่ไหม หก x กับ ลบ ห้า x กำลังสองนักเรียนสามารถคิดเลขในใจได้เลยนะครับ เออหรือว่าใครคิดไม่ได้เราก็ไปตั้งคิดข้างนอกก็คือหกบวกกับลบห้า นักเรียนหกบวกลบห้าเท่าไหร่ มีเงินหกบาทมีหนี้อยู่ลบห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เหลือหนึ่งบาท แต่ถ้าเกิดเราลบเหลือหนึ่งนะครับเราไม่ต้อง ไม่ต้องไปเขียนไม่ต้องไปเขียนเลขหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยเราจะได้หนึ่ง x กำลังสองใช่ไหม ถ้าเลขหนึ่งอยู่หน้านะครับเราไม่นิยมเขียนนะหรือใครจะเขียนก็ได้ไม่ว่าการการผิดใช่ไหม ไม่ต้องเขียนกันได้นะครับ ต่อไป สิบ สิบตัวเดียวก็ต้องไปบวกกับตัวเลขที่เป็นเลขตัวเดียวใช่ไหมเราก็หาที่ชุดเลขไหนนี่เอาสิบมาบวกกับหนึ่ง นั่นสิบบวกกับหนึ่งก็ได้นะสิบเอ็ด ก็ได้เท่ากับ อ่ะบวกสิบเอ็ด เป็นค่าบวกเราใส่บวกไว้บวกสิบบวกสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็นักเรียนลบ x นี่ ลบ x มันไม่มีอะไรที่มาบวกได้ใช่ไหมเราก็ใส่ไว้เลยนะครับก็ได้เท่ากับ ลบ x ยังเก่าแหละ แต่ว่า นักเรียนครับ จำวิธีการตอบใครจะตอบแบบนี้ก็ถูกนะ แต่ให้นักเรียนจำไว้นะครับสำหรับการเขียนพหุนามนะเขาจะเขียนเรียงดีกรีก็คือ เอาเอาเอาดีกรีมากไว้หน้าก็อย่างเช่นดีกรีคืออะไรบางคนถามเอาดีกรีคืออะไรครู ดีกรีคือเลขชี้กำลังเอาตัวที่มีเลขชี้กำลังมากๆไว้หน้าอย่างเช่น x กำลังสามให้มันเรียงไป x กำลังสอง x กำลัง หนึ่งหรือว่า x กำลังศูนย์ x กำลังศูนย์มันก็คือไม่มีนั่นเองก็คือเลขหนึ่งเลขทั่วไปเพราะฉะนั้น ตอนเราจะตอบนะครับ เราก็เรียงมาให้มันสวยงามสิ ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ x กำลังสองเอา x มาไว้ก่อน x ตัวเดียวจะมีเลขชี้กำลังเป็นเลขหนึ่งนะครับก็เอา x ไว้ก่อน ลบ x แล้วก็บวกสิบเอ็ด ตัวเลขทั่วๆไปจำไว้จะมีเลขชี้กำลังเป็นเลขศูนย์แบบนี้โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็ตอบ x กำลังสองลบ x บวกสิบเอ็ดนะครับ ก็ให้เราจำไว้นักเรียนสำหรับการบวก พหุนาม ถอดวงเล็บได้เลยนะครับสำหรับการบวก การบวก เปิดวงเล็บได้เลยเขียนครับเปิดเปิด วงเล็บ ได้เลยนะครับ อืม ตรงนี้ ก็คือเราสามารถเปิดวงเล็บแล้วคิดเลขได้เลย นั่นเอง ทีนี้เราไปดูในโจทย์ของส่วนเป็นการลบบ้าง จงหาผลลบอ่าตรงนี้ข้อนี้มีวงเล็บให้นะครับ เราก็มาเขียนวิธีคิดก่อน วิธีคิด ตัวหน้า สิบห้า x นะครับบวกสอง ลบ x กำลังสองบวก สิบสอง x ลบหก อืม ก็อย่างที่บอกไปในการคิดเลขเนี่ยเราต้องถอดวงเล็บก่อนใช่ไหมถึงจะสามารถ นำเลขมาคิดกันได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายลบนะครับ ถ้าเราถอดวงเล็บออกนะครับค่าที่อยู่ในตัวหลังจะเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ย ก็คือค่าก็คือเครื่องหมายนั่นเอง นะครับก็จะได้เท่ากับ ตัวหน้าเหมือนเดิมนะครับก็คือ สิบห้า x บวกสอง จาก x ธรรมดาเนี่ยไม่มีเครื่องหมายลบมันก็จะกลายเป็น ลบ x กำลังสองนะครับ จากบวกสิบสองเห็นไหมตัวนี้บวกสิบสองมันก็จะกลายเป็น ลบสิบสอง x จากลบหกมันจะกลายเป็นบวกหก โอเค ก็ให้เราจำไว้นะครับสำหรับการลบ การลบพหุนาม สำหรับการลบ พอเราเปิดวงเล็บออก พอเราเปิดวงเล็บนะครับ ค่าเออ ค่าในวงเล็บหลังจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนยังไงก็คือเปลี่ยนตรงข้ามนั่นเองนะครับโอเคนะตัวนี้ก็เป็น keyword เล็กๆให้เราไว้ จำไว้ใช้นะครับถ้าเกิดการบวก เปิดวงเล็บได้เลยแต่ถ้าเกิดการลบเนี่ยค่าเครื่องหมายในวงเล็บหลังจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับก็คือจะเปลี่ยนเป็นตรงข้าม อืม อ่านเขียนให้ชัดเจนนะเปลี่ยนไปตรงข้าม อืมเรามาสรุปแบบ อ่าไวๆเลยนะ อ่าตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ไปดูดิ ตัวแรก สิบห้า เอ็กซ์ เนี่ยมันต้องไปทำอะไรกัน สิบห้า เอ็กซ์ มันต้องไปนี่ไง สิบห้า เอ็กซ์ ลบ สิบสอง เอ็กซ์ นะครับคู่นี้ ให้เราดูที่หน้าเครื่องหมายค่าของตัวเลขด้วยนะครับนี่มันคือลบสิบสอง อืม สิบห้า เอ็กซ์ ลบ สิบสอง เอ็กซ์ มันก็เหลือเท่ากับ สาม เอ็กซ์ นะ สอง สอง นี่บวกหกเห็นไหมให้ดูอ่านักเรียนวิธีการคิดให้เรามาดู ว่ามันจะบวกจะลบเนี่ยให้มาดูข้างหน้าตัวตัวหลังนะครับเนี่ยมันบวกใช่ไหมอันนี้มันลบ โอเคนะ สองบวกกับ หกก็จะเท่ากับแปดใช่ไหมก็เป็นบวกแปด นะบวกแปด แต่ว่าเอาครูอันนี้เอาครูไอ้ ไอ้ลบ x ตัวเนี้ยนะครับมันไม่มีตัว ไม่มีคู่ไม่มีคู่คิดนั่นเองเราก็ใส่ไปเลย ก็ได้เท่ากับ ลบ x กำลังสอง แต่ตอนตอบอย่างที่บอกไว้นะครับเราใช้ดีกรีมากขึ้นหน้านะเรียงงานสวยงามนิดนึง มันจะได้เท่ากับลบ เท่ากับลบ x กำลังสองนะครับ สาม เอ็กซ์ เนี่ยมันไม่ติดลบมันก็คือค่าบวกบวก สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกแปดนี่ เรียงให้สวยงามแบบนี้นะครับ เราก็ตอบ ลบ x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ บวกแปดนะครับ อ่ะมาดูอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ อ่ะวิธีคิดเลยแล้วกันคือวิธีคิดเลย นักเรียนเอกสารที่ครูเซฟให้แล้วก็ส่งให้ในไลน์นะครับพร้อมทั้งคลิปวิดีโอด้วย วิธีคิดนะครับ ก็เขียนโจทย์ไปก่อนนะครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ ลบสิบนะครับแล้วก็ลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสี่ เอ็กซ์ ลบสิบห้า ในเรื่องครูขออนุญาตเขียนเท่ากับข้างล่างนะเพราะว่า อ่าเราเขียนเท่ากับตรงนี้มันไม่พอนะนะครับขออนุญาตมาเขียนข้างล่าง เท่ากับ เปลี่ยนเป็นสีอื่นดีกว่า ก็เหมือนเดิมนะครับการลบ อ่าโอเคเครื่องหมายลบถ้าเราเปลี่ยนถ้าเราเปิดวงเล็บปุ๊บเป็นไง ค่าจะเปลี่ยนนะครับ อ่ะมาดูกัน ก็คือค่าในวงเล็บ หลังเนี่ยจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับตัวหน้าเหมือนเดิมตัวหน้าเขียนแบบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ ลบสิบนี่นักเรียนครับจาก สาม เอ็กซ์ กำลังสองธรรมดามันจะกลายเป็นจะกลายเป็น ลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนี่จากลบ สิบสี่ เอ็กซ์ ก็จะกลายเป็นบวก สิบสี่ เอ็กซ์ จาก ลบ สิบห้า จะกลายเป็นบวก สิบห้า ที่เหลือเราก็มา อ่าคิดเลขเหมือนเดิมแต่ข้อควรระวังตรงนี้นะครับเปลี่ยนให้ถูกเลยนะ นี่เน้นย้ำเลย เห็นไหมเนี่ย โอเคค่ามันจะเปลี่ยนไปนะครับ อ่ะเรามาคิดเลขปกติ มาหาคู่บวกลบเลขกัน นั่นเลยครับตัวแรก สาม เอ็กซ์ กำลังสอง เออลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนักเรียนวิธีการดูเครื่องหมายลบเราไม่ให้ดูที่ตรงนี้นะครับ เออไอ้ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ให้เราดูที่เครื่องหมายหน้าตัวที่สองเนี่ย สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองมันก็เหลือเท่ากับอะไรเท่ากับศูนย์นะเออเหลือเท่ากับศูนย์ ไม่ต้องเขียนนักเรียนถ้าเหลือศูนย์ไม่ต้องไม่ต้องเขียนนะครับเท่ากับศูนย์ ต่อไปดูตัวที่สอง ลบ ห้า เอ็กซ์ นี่แต่ตรงเนี้ย อันนี้คือลบ ห้า เอ็กซ์ นะครับลบ ห้า เอ็กซ์ บวกนี่ บวก สิบสี่ เอ็กซ์ นักเรียนครับลบ ห้า เอ็กซ์ บวก สิบสี่ เอ็กซ์ ได้อะไรเอ่ย ก็นับไปห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่เหลือเก้าใช่ไหม ก็คือเรามีตังค์ยี่สิบสี่บาทมีหนี้อยู่ห้าบาทก็เหลือเก้าบาท ก็เท่ากับ เก้า เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ลบสิบนักเรียนเราเอาลบสิบนะครับนี่ลบสิบ ลบสิบ บวกกับ นี่นักเรียนบวกนะครับเป็นการบวกบวกกับสิบห้า ลบสิบบวกสิบห้าก็ได้เท่ากับ เอออันนี้ก็มีหนี้อยู่สิบบาทลบสิบบวกสิบห้ามีตังค์สิบห้าบาทก็เหลือเท่ากับห้านะครับ บวกห้าเรียบร้อยแล้วตอบ เก้า เอ็กซ์ บวกห้านั่นเอง โอเคเดี๋ยวการบ้านเดี๋ยวครูส่งมาให้นะครับสักสองสามข้อพอไม่ต้องเยอะ